อยู่บวชด้วยเหรอ
ใช่ใช่ครับพี่ดา
อ๋อค่ะค่ะ
อ่าเสร็จเรียบร้อย
อ๋อเราคุ้มครองนะคะ
ทำนี้แล้วพี่ดา
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะได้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 
สมนึกเวสดัง
อ่าไม่ขอบคุณอ่ะ
ขอบคุณแล้วครับ
ขอบขอบคุณแล้ว
ไปเลยกลับเลย
บวชด้วย
เพราะต้องไปซื้อของแก้บวชก่อน
ใช่ใช่ใช่
สมนึกเวสดัง
โอ้
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณ
โอ้คุณยายอยู่นี่
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับด้วย
อ่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ไป เต็มไปหมดอ่ะอ่ะหันหันหน้าไปหันหน้าขอบคุณครับไป
ต่อไป ยะแวสดัง
ขอบคุณค่ะป้าดา
จ้าจ้าขอบคุณมากค่ะค่ะ
ขอให้แข็งแรงขอให้รวยนะคะอายุมั่นขวัญยืนค่ะ
ค่ะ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 เล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
ดูแลสุขภาพที่ดีนะคะทุกท่านนะ อากาศก็ร้อนโควิดก็ระบาด
เช่นกันค่ะ
มานิดดวงสว่างเนตร
คุณลุงคะ คุณลุงคะสวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีที่ลุง
ค่ะสวัสดีคุณลุงค่ะสวัสดีคุณลุงด้วยนะคะเล็กน้อยนะคะ จากศูนย์เยาวชนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
โอเค
จ้าถือไหวไหมคะ จ้า
ต่อไป อังคณาดวงสว่างเนตร
ใช่อังคณา อ่าเชิญค่ะเอาขนมมาด้วยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะป้าดา
ค่ะค่ะค่ะ ดูแลสุขภาพหันดู
นี่ห้ามแซวอยู่เฉย
นะ
อยู่เฉยเงียบๆห้ามแซว
เล็กน้อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อยู่เฉย
ค่ะ
ห้ามพูดห้ามพูดเฉยๆ นครดวงสว่างเนตร
ของเราของเราแต่ของเราลูกของเราไม่ได้เจริญเจริญตอนตาแต่
เอารับรับ
เจริญตาไม่ได้
ค่ะลูกค่ะค่ะ
ไม่ได้คือ
ค่ะค่ะ
มองกล้องมองกล้อง
มองกล้องด้วยมองกล้องเลย
อ๋อไม่ได้
ค่ะ
คุณนำดวงสว่างเนตร
ค่ะคุณยายคุณยายค่ะ เอาขนมมาลูกขนมมา นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะระวังรถค่ะ
หนูจรสิริรัตน์ หนูจรเนี่ยมาแทนคุณยายเนี่ย
ค่ะคุณยายโอ้คุณยาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะคุณยาย
อ่ารับรับแล้วมองกล้อง
คุณยาย
รับแล้วมอง
อ่ะคุณยายรับด้วยไหมคะ ค่ะ
อย่าผ่านหน้ากล้อง
ค่ะ นะคะสุขภาพแข็งแรงนะ
ขอบคุณด้วยครับ
ขอบคุณขอบคุณ
คะ ค่ะ หันดูกล้อง
นายจันเพน นายจันเพนนั่นมาแล้วป้า
โอ้คุณยายคุณยายมาด้วยกัน
คุณยาย ใครได้แล้วกลับไปเลยนะ
มา
ใครได้แล้วกลับไปเลย
มามามาลูกมาเอาขนมให้คุณยาย
ไม่กลับเอากลับไปเลยกลับเลย
ค่ะคุณยายขอบพระคุณนะคะ
ขอตุ๊กตา
หยิบหยิบเลยค่ะหยิบเลยกี่ตัวก็หยิบเลยค่ะ หยิบไหวไหมคะมีคนมาช่วยไหมคะ
มองกล้องไงมองกล้อง
หยิบสองสองตัวก็ได้ค่ะเอาไปเลยค่ะ ค่ะ
ยายมองกล้องหน่อยยาย
ยายมองกล้องค่ะถือดีๆนะหนูวางแล้วนะ หนูวางนะคะหนักนะคะยกหนักบอกแล้วไง ก็บอกว่าให้วางเลย โอ้ยคุณยายเอ๋ย
อ่าอ่าผ่านไปอ่ะช่วยหน่อยช่วยถือหน่อย
ช่วยคนแก่
แดงบุรีรัตน์
ไม่น่าเชื่อเลยหักแล้วขนม
แดงบุรีรัตน์มาแล้ว
โอ้
อ่า ยายเดินเลยยายเดิน
ชื่ออะไรอ่ะ
แดงบุรีรัตน์รับของ
แดงเอาขนมมา เอามามามาเชิญค่ะเอาผ้าห่มแม่ป้าแดงค่ะ
กลับบ้านก็กลับไป ไปนอนก็กลับไป
คุณแดงคุณแดงรับมอบก่อนสิคะป้าดาปวดแขนแล้วค่ะ คุณแดงคุณแดงอ่ะคุณแดง
รับ ใครใครรับแล้วกลับไป แต่ใครอยากได้ผ้าห่มก็อยู่ต่อ วิภาสุขเดช อ่ารับเลยวิภาสุขเดช
คุณคุณวิภาค่ะคุณวิภาค่ะ
แข็งแรงแข็งแรง
มากล้องหน่อยมากล้องหน่อย
เอาตุ๊กตาไหมคะ
รถ
หยิบหยิบหยิบเลยค่ะไม่ต้องรีบค่ะไม่มีใครแย่งค่ะ
รถมารถมา เดี๋ยวระวังรถชนตัว
รถรถ
บีบีรถก่อน
กล้องหน่อยค่ะ ฝากลูกฝากหลานค่ะ
สาอาหาร อ่ะมาแล้วสาธิสา สา
ไม่มาก็บอกว่านะบอกว่า
ทานกาแฟไหมคะ ค่ะค่ะดูดูกล้องด้วยค่ะ
กล้องดูเลย
จ้าพี่ข้าวแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณนะคะ ไปก่อนเดี๋ยว
มาหนกกล้อง
ภาวดีปานบุญ อ่ะนี่อ่ะ
หนูหนู
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวมองกล้องหน่อย
คนที่ชื่อ
ก้าวหน่อย
ขอบคุณด้วย
จ้าจ้าหนูไปเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาช่วยป้าต่อ
เดี๋ยวไว้จะหายนะ
ไม่หายหรอก
สุพรรณษาปานบุญ
มันสาค่ะ
ใครสุพรรณษา อ่ะเด็กตัวเล็กอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณด้วย
ขอบคุณด้วยอ่ะ
ไปไปไปคนสวย
เดินตัดกล้องจ้ะ
อ่ะเตรียมตัวฟังได้ชื่อนะ แสงอรุณแสงสว่าง
อ่ะเขาขายเก็บ
อ่ะ
ใครอ่ะ
เก็บ
ไม่ได้ ไม่ได้
ยายยายยาย
สารเขา
เรียกเขามาด้วยนะ
เขามาเขาเดินไม่ได้
ยังอย่างนี้ทุกคนก็อ้างได้สิคะ อ้างได้อ้างเป็นห้าชื่อสิบ
อ่ะผ่านไป
ผ่านผ่านผ่านไปนะคะ
เรียกผมแล้วที่สี่
จานจิต จิตบุตรจัน จานจัน ฮะ จันจิตตบุตร
คุณยายจันคุณยายจัน อาหัน
ถูกต้อง
คุณแม่คุณแม่หันมองกล้อง แม่เอาขนมมาทานกาแฟ
แพงและดวง
อ๋อคุณพี่นี่เองคนสวย
จักรยานใครอ่ะจักรยานใครออกหน้าแฟนเขาหน่อย วันหลังไม่ต้องไปจอดหน้าแฟนเขาลูก
นางหญิงผล
นี่แอบกำแพงอ่ะ
นางนางนาง คุณนางคุณคุณยายนางไม่เจอตั้งนาน
รับรับของก่อน รับก่อนรับก่อน แล้วก็ใส่เอา เอาผู้ช่วยช่วยเขาหน่อย
ช่วยช่วยคนแก่หน่อยได้ไหมคะ แขนไม่ดี
ผู้ช่วยผู้ช่วย
ช่วยช่วยหน่อยนะคะช่วยหน่อยไม่ให้ ยายยาย
ดาไกรทัศน์
เอานี่ไปใส่แขนใส่บัตร
โน่นโน่นมาแล้ว
ขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณด้วยนะ
คุณดา
ไม่ค่อยขอบคุณกันเลย
หายไปไหนมาเนี่ย คุณทำข้าวมันไก่ป่ะคะ โอ้โห ดิฉัน
ตกงาน
กินกับใครนะคะคุณไม่ทำ
ขอบคุณด้วยไหว้ไหว้ยกมือไหว้ด้วยครับ
เอาตุ๊กตาพี่
ยกมือขอบคุณ
หันหน้ามองกล้องหน่อย
ยกยกมือขอบคุณด้วยครับ
ขอบคุณด้วยค่ะ
ขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณ ตามมารยาท
ตู่มันยิ้มฟาง ตู่ยิ้มฟางมาแล้ว
มาเชิญเชิญเชิญค่ะ นั่นค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ด้านในสีถัน
มันไม่มีชื่อ มันไม่มีชื่อ
ด้านในสีถัน
เนี่ย ไอ้คนเล็กเองแล้วก็ ยายพินไปไหน ดูหรอดูหรออ้าวแล้วทำไมยายพินไม่มาล่ะ อ้าวเอาก้าวถ่ายรูป
ไม่ได้ถ่ายรูปไม่ให้อัดคลิปไม่ใช่เหรอ
นะ ฟังตามันถ่าย
โต มีชื่อนะ ชื่ออะไร เดี๋ยวตู่จะไม่ถ่ายรูปแล้วตู่คุยใหม่ได้อยู่
ขอบคุณก่อนยกมือขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณ
อืม
ไปต่อใช่ไหม
ไปเดี๋ยวกำลังกล้องไหนไป
อ่ะถ่าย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 รูปคู่กับหลานหน่อย
อ่ะขอบคุณ
เอาลูกตาอะไรบ้างตุ๊กตา ตุ๊กตาเอาป่ะ ทองม้วนนี่ป้าทองม้วน
โอ้คุณยายคุณยายไม่ได้ข้าวเลย
ลุงลุงแกป่วยอยู่
เอา เอาเก็บกระดองให้ยายหน่อยนี่ก็ได้ อันไหนมันกระดองอ่ะ
ถือถือไว้ก่อนแล้วถ่ายรูปก่อนแล้วค่อยใส่
อ้าวมอง มองกล้อง
อ่ะขอบคุณด้วย แม่สั่ง
มะลิมะลิ มะลินี่มีเด็กสองคนน่ะ สามคนน่ะ
อ้าวเด็กๆ เอาเอาตุ๊กตาไหมลูกตุ๊กตาให้น้องไหมคะ ตุ๊กตาไหมลูก
หน้ามากล้องไหน นี่จับจับเด็กหันหน้าไปที่ไหน
ขอบ
จับเด็กหันหน้า
ยกมือไหว้หน่อย
จับเด็กหันหน้าไปที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละหันหน้ามานี้ เออหันหน้ามา
นู่นนู่นดูกล้องนู่น
หนูอัดวิดีโอ
รถมาหลบก่อน
รถมานะคะรถมา
ทำใบ ทำใบทำใบ
ใบทอง ใบ ใบ
บูมบูมแล้วไงอ่ะ บูมหรือมัมอะไร มีไหมใครชื่อ ชื่อบูมอ่ะ บูมหรือบัมอ่ะ เขียนมันเขียนว่าบัมบัมบัม
บางเด็กคนนี้เขียนชื่อเอ้ย
ชื่ออะไร
เขียนชื่อแล้วปาริชัด
อะไรยา
คุณเอาสองตัว อ่ะบัมผ่านนะบัมผ่านนะ ได้ใบ ใบใบ
ใบใบใบ
ขอบคุณด้วยครับ
ขอบคุณด้วย รอเกีย รอเกียรอเกียเนี่ย ยายยายออกมานี่ยายออกมานี่
คุณยาย
จ้า
จ้า
แม่
คุณยาย
พี่นุ้ยด้วย เต็มหอม
ยายไก่อะ ยายไก่
อ๋อ โต๊ะนี่เอง
เออ ยายไก่
โต๊ะทำจากโต๊ะป่ะ
ยาดา
ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วยครับ
ขอบคุณด้วยนะคะ
ยาดายาดา
ไม่ขอบคุณเลย
เกียร์ขอบคุณด้วยสิ
ขอบคุณเจ้าบรรดาบรรดาดูบ้าน
ยาดามีป่ะยาดา
ยาดาไปแล้ว
โอเคป่ะ
หมดชื่อแล้ว
โอเค โอเคเนี่ย
มันไม่มีมีชื่อเปล่า
บังบังจดชื่อยัง
จดแล้วจดแล้วจักรี
เอาทำไมไม่เอา
ปีไม่ไม่กลับเลยไม่เข้าบ้าน
เก่งเก่ง เก่ง มีชื่ออยู่ เอาแล้วผ่าน
จ๋า
อะไรอะไร อะไรอะไร
อะไรอะไรอะไร
คุณอะไรคะใครชื่อคุณอะไร
เรียกไปแล้วนี่
เรียกไปแล้วใครชื่ออะไรเอ่ย
ธีรพัฒน์ธีรพัฒน์
ธีรพัฒน์ธีรพัฒน์ ธีรพัฒน์ปิดแมสด้วยครับ
อันนี้มันได้มันไปแล้ว
มันต้องมันต้อง
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณด้วยดิขอบคุณครับดิ ที่ไหนให้ของไม่ขอบคุณ
แม่ให้หนูถ่ายกล้องถ่ายวิดีโอนะ ไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะ แม่สั่งให้ถ่ายวิดีโอ
นี่อะไรชื่ออะไร
มีผ้าปิดปากหรือเปล่าหนู
ไม่มีค่ะ
อารยา
อารยา
ผ้าปิดปากหนู
อันนี้มันมันให้หนูแข่งมาแต่ จักรยานหนูไง
มีแล้วเขามีแล้วเขาให้แบบนี้แล้ว
จักรยานกูว่าจักรยานกูแข่งไปตั้งนาน
ขอบคุณด้วย
สุรวิทย์ สุรวิทย์ไป
ได้อ่ะ
ชื่ออะไร ใครใครที่ยังไม่ได้บ้างยกมือตอนนี้ ใครยังไม่ได้บ้างยกมือ
เยอะ ไม่มาเอาอ่ะประดาแจกอะมึงอ่ะ
รอรอคนสุดท้าย
อีคนบ้า
อ่า
ให้หนูไปเอานมให้เขาพักนึงนะ
พอแล้ว
คนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายปิดปิดเกม
สวยมากเลยละมึงใส่สวยมา
เอานมเอานมเอานม
เสื้อมึงไม่เอาเลยละ
รอมายืนเนี่ยมายืน คนสุดท้ายคนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายแล้วเอา เอารับหันหน้ามองกล้อง
ไม่มีชื่อก็ไม่ก็ไม่
รับนมเด็ดเหรอ
รับเซ
ต้องมา
รับนม
เหมาะมากเลย
อาใส่แม็กกลัว
ขอบคุณด้วย
สวยมากเลย
อะไร
ขอบคุณด้วย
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 ปิดจมูกปิดจมูก
ขอบคุณ
เอายกยกมือไหว้ก็ได้ลูก
ยกมือไหว้
ยกมือไหว้สองมือสิ
ยกมือไหว้เจ้
ยกมือไหว้ไม่สวยเลย
เดี๋ยวถือดีๆเอามาเอามา
ยกมือไหว้ดีๆ
สองมือมวย
สองมือยกมือไหว้สองมือ
ยกมือไหว้เร็วๆ
สองมืออย่างนี้เหรอ ไม่เอาแบบไหน
ไม่ไม่ไม่ทำผ่านไปเลย
จบ หมดแล้ว นี่เหลือผ้าห่มกับฉลาก
เหลืออยู่กี่คนคะเหลืออยู่กี่คนคะ
ผู้อาวุโสผู้สูงอายุมีกี่คนนับเลย
ยายจองไว้แล้ว
โอ้นะจ๊ะ
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหก
ห้าหก
เจ็ดแปดแปดคนจ้ะแล้วก็เก้าเก้าคน
ไม่ใช่
นี่นี่นี่ยายนวดยายนวด ยายนวดมาเอากางเกงเร็ว
ขอประดาค่ะขอพี่ที่ไม่รู้ด้วย
ยายนวด
ต้องขอประดาเพราะว่าถ้าเปลี่ยนโมโต้ที่จะโดนด่า
เนี่ย นั่นแหละใส่ได้